มชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม free ice cream นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้มีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำให้เข้ามาให้เล่นนะคะ แล้วตอนนี้กิฟก็อยู่กับแขกรับเชิญนั่นก็คือคุณ
โซรันค่ะ
คาโซลันหรือว่าลาลันเปียวนั่นเองนะคะ
จะอะ
<laughs> ก็เป็นแขกรับเชิญผู้หญิงแล้วโอ้ยเป็น my honey ของกิฟเองเอง อะไร ก็คุณรันเขาจะมาช่วยในเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่รู้ว่ากิฟแปลไม่ค่อยออกนั่นเอง ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
โหหน้าคนขายน่าเกลียดมากเลยค่ะคุณ
นี่เนาะ นัด
<laughs> หน้าคนขายเมื่อกี้ตาแดงๆฮะ
เมื่อกี้มีหน้าคนขายอยู่ไหนไม่ทันมอง ดูแล้วมันนี่มันเดินยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
เห็นในรถไงตาแดงๆกดเมาส์หรือเปล่าคะ
ไม่นะเอ๊ะอ๋ออ๋อกดเมาส์จริงด้วย
ไม่ใช่ฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
เกิดขึ้นอ่ะ อะอ้า แล้วเพื่อนหนูเนี่ย
อาจจะ
โอ้ที่นี่นะมันมันเงียบมากเลยตอนเนี้ยเราจะต้องหาทางออกให้ได้
หาทางออกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมองคุณมองข้างบนอะ
ดูเลย
มันเป็นแค่ตู้เก่าๆนะ จะไม่สามารถขึ้นไปเปิดได้หรอกมันสูงเกินถ้ามันมีเชือก
เชือกด้วย
<laughs> เอ๊ะหรือฉันอาจจะเอาแก้วตัดเชือกก็ได้นะเชือกที่มัดฉันเนี่ยเอ้ย
โอ้
ตัดออกไปเนี่ยอู้
อืม หลุดแล้วหลุดแล้วทำไงเนี่ย
มองมันก็ตู้เก่าๆนะมันก็ยากเหมือนกันที่จะเอาเคลื่อนที่ ฉันขึ้นไปไม่ได้
อ่าเลื่อนได้แล้วนี่ เลื่อนมา เลื่อนไปลูกเลื่อนไปเลื่อนไปสู้ๆ โอเค
ปีนขึ้นไป
ปีนปีน ปีนขึ้นไปลูกปีนปีนปีน
เงียบ
แนบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอามีดมาฆ่าเราเร็วเข้า
แนบ ออกไปออกไป
มันหลอก เฮ้ย
อ่ะจะ
เฮ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งตก
โอ้โห ตกมาสูงมาก
อย่านะเดี๋ยวมันขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยมีใครบางคนมารีบซ่อนเร็วซ่อนแป๊บ เงียบ
โหดูซ่อนดิ
ซ่อนเนียนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้เฮ้ยมันลงมาแล้ว
ฮะหายไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูเสียงมัน เสียงมันแบบโอ้โหน่าขนลุกมากอะ
นึกว่าเราหนีไปแล้วแน่เลย อ่ะอ่ะ
กลับออกมาลงออกมานี่คืออะไรเนี่ย
มันเป็นเศษเหมือนเศษพวกเอ่อ ยังไงอ่ะเป็นเหมือนกระดาษเศษขยะอะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเนาะนี่อะไรอ่ะ
มันมันเป็นกระจกเอ้ยมันไม่ใช่มันเป็นฝาที่ปิดช่องแอร์อะมันบอกว่าใช้ไม่ได้แล้ว
นี่ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน คุณลองไปตรงบนประตูสิ
เราขึ้นกลับไปแล้วเนี่ย ระวังนะอีหนูหูเดินซอยยิกอย่างนี้เลย
<laughs> ทางนี้ดูแหลกๆนิดหน่อย้
อีหนูเอ ย
อู้
โหอะไรเนี่ย
อืม อีประตูนั้นนะฉันไม่อยากผ่านมันเลยอะมันอาจจะมีแมงมุมก็ได้อ่ะ
กรรม
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ยมันเป็นเครื่องไฟฟ้ามันพังแล้วสตั๊กอ่ะ
โอ้โหมีคุณโซรันมาเยี่ยมไปเลยอ่ะมีคนมาแปลให้เยี่ยมเลยอ่ะ
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
ค่ะ ไปค่ะ มันใช้ไม่ได้แหละไม่ตอบสนองเลย
อ๋อ นี่อะไรไปไหน เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย แมว
ห้องอะไรเนี่ยเข้าทำอะไรได้ไหม
ซ่อนหรือเปล่าเออ
อ๋อ
ไม่ไม่มีใครเห็นฉันแน่ตอนเนี้ย ที่ใช้โทรศัพท์ไม่ได้อ่ะมันถูกตัดไปแล้วอ่ะ
โอ้ my god
แมวค่ะแมว
อ้าวกำ ร้านเปียวทำไมทำกับฉันอย่างนี้
นี่แมวบ้าเอ้ย
อะ
นี่ รูปรูปมาเฮ้ย
อะไรหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด
เขายิ้มนี่มันรูปคุณโซละนี่นะ
โซล่าโอ้ย
โอ้ my god นี่อะไรทีวีเฮ้ย เฮ้ยเสียงดังอ่ะเป็นไรปะเนี่ย
เฮ้ยใครมาซ่อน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  อืมไม่มีใครเห็นฉันละ อือหือ ปิดทีวีแล้วก็จากไป
อะไรของมันวะ
เราจะไปทางที่มันมาแน่เลย
โอ้มันอะไรอ่ะ
แล้วเพื่อนเราหายไปไหนอะเฮ้ยนี่ไง
คีคีเลย
แพดไอที่ใส่ password อะมันไม่มีพลังแล้วแบบมันเหมือนไม่มีไฟอะ
อ๋อ
อ๋อลงไปจุดไอเครื่องนั้นหรือเปล่า ไอเก้าอี้นี้มันสกปรกมากเลย <laughs> เนี่ยจานข้าวไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอ
มันก็แค่กล่องอาหารแมวนะ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไงด้วย
ปีนเอาเก้าอี้ปีนหนู
อุ๊ฟ
แบบเอาอาหารแมวไปแลกของบนที่แมวถืออยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ
โอเค ไม่ใช่แมวมันทุบเอ้ยก่ออะไรอยู่ไม่รู้อะ
อาหารแมว
อุ้ย ได้แล้ว
ลงมาลุกลงมา ในตู้มีอะไรด้วย อะไรอ่ะ
อ๋อยาเบื่อหนู
อย่าบอกนะต้องเบื่อแมวอ่ะ
ไม่น่าจะใช่อะ
เฮ้ย
นี่โต๊ะนี่มันสกปรกจังเลยอะหน้าต่างเนี้ยมันโดนบล็อกไว้แล้วอะไม้มันกันไว้แล้วฉันต้องหาทางอื่นออก
อันนี้ไปได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
อ๋อออกมาห้องนี้เอง ตู้สองอันนั้นมันเชื่อมกันนี่เอง
อืม อย่างนี้นี่เอง ห้องนี้รู้สึกจะไม่มีที่ซ่อนเลยเนาะ
ห้องอาหารแมว โอเค
เป็นจะโอ๊ะ แม่
อาจจะอะ อีเหมียว
มันไฟอะ แล้วใส่ยาเบื่อ
อีเหมียว ขอแลกกันไม่อยากฆ่าแกเลยฉันไม่อยากฆ่าแกเลย
ที่กำลังนอนอยู่
เอาอีแมวเอ้ย
คงฆ่ามันแล้วล่ะอ๋อเอาไม้ขนไก่แน่ๆเลย
อ๋อมาปัดอันนั่นแน่เลยฮะ
ใช่ไหม ฉันต้องฆ่าแกแล้วล่ะไอ้หนู
เท มันมากินอีก
<laughs>
เทเท
เงียบ
เอื้อเอะแมวหลับไป ลาก่อนนะโซลัน
กำลัง อ้าว
อุ้ยอุ้ยมันขี้ มันขี้พุ่งเลยอะน่าสงสารอะ
ยาเบื่อก็เหมือนยาถ่ายของคนนี่แหละค่ะ
จริงเหรอ
ได้ค่ะคุณไปเอาไม้ขนไก่ก่อนเร็ว
เออเออว่ะ ลืมมา
<laughs>
โอ้ตายแล้ว
ไม้ขนไก่
เย่
อืม
อุ้ยอุ้ยเพอเปิดเพอเปิดเพอเปิดเร็วเร็วเร็วกำ
ใครเห็นไหม มันมาอีกแล้ว ปิดทีวีแล้วก็จากไป ไอ้โง่เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ละ
โง่จริง มา
ปัดยาคุมไงบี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 
ปีปีปีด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 ี
อี
ปัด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 
เอาละคราวนี้เราก็ไม่ต้องเราก็ต้องเปิดกล่องไฟแล้วล่ะแล้วก็นี่ไงฟิล
เป็นเขาจริงๆนะเขาไม่ไปหานะหรอถอดเสื้อปัดแม่งเลย
นี่ไง
โอ้โหอะไรเนี่ย
living room มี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 ฟิวแค่อันเดียวคุณคุณน้องนะต้องหาอีกต้องสี่อันหรือเปล่าคุณลองกด living room ดู
มันเลือกเลื่อนได้เปล่า
โอ้โห เลื่อนอะไรจริงๆด้วยหอ
อุ้ย เมื่อกี้ห้องครัวปะหรือห้องอะไรที่มันมีสวิตช์พลังงานไม่พออะไรอย่างงี้ปะ
ใช่เลยใช่ค่ะ
ห้องห้องอะไรอะ
ห้องครัว
ห้องครัวอันไหนอะ
อันที่เช่นค่ะตัวเค
อ๋ออ๋อนี่นี่โอเค ใช่บอกก็ไม่รู้นะ
เข้าไปเลย
เปิดสวิตช์ไปเปิดสวิตช์
เดี๋ยว อย่าเผลอกดทีวีนะคะ
เออแล้วห้องนี้อ๋อ
เปิดไม่ได้แล้วนี่นะไฟหน้าตาม
เอ้ยหรือ อุ้ยยังเปิดได้อยู่เลย
<laughs> ทีวีอาถรรพ์
กำ อ้าไม่ อะเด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  อะโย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  รหัสอะไรนะลืมหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
ทางนี้
ต้องใช้แน่ๆเลยมันเป็นอันเดียวที่มีรหัส หรือว่านี่คือหน้าจริงของไอ้คนเมื่อกี้
เออน่าจะใช่
แมวขี้พุ่งอยู่เลย
โอเค นี่ไงมีไฟแล้ว
หนึ่ง เก้าเจ็ดเจ็ด enter ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว แทนแทน
โอ้โห
ยิว นี่มัน
ต่อยต่อยต่อย
อะ
กินหมูกินหมู กินกิน
ห้องแช่
มันทำอะไรได้เนี่ยเลื่อนดูทีรัน
น่าจะเลื่อนดูแหละว่ามีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
แล้วมันให้เข้ามาทำอะไรเนี่ยอุ๊ยเพื่อน
อุ้ย อ๋อนี่เพื่อนคนที่เข้ามากับเราปะ
น่าจะใช่คนแรกเลยอะหนูแข็งไปละ
ตั้งแต่ช่วงเปิดมาโอ้โหตายละ โอ้โน
ไม่นะลิลลี่
ลิลลี่ยูริ
อะจะ กุญแจ ไม่
ลิลลี่ฉันจะแบกเธอกลับไป ทำไมมันกินทิ้งกินขว้างไม
อือหือ อุ๊ย่ พี่พี่คิดว่า
แล้วนี่มันถุงอะไรถุงอีบอกถุงใส่เด็ก อันนี้คือมีเด็ก
มันเหมือนเป็น
มันมีเด็กอยู่ในนี้ แล้วเอากุญแจไปทำอะไรเนี่ย
เปิดเปิดประตูไหนหรือเปล่าชั้นสองหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมฉันเดินไกลจังเลยอ่ะ
อือฮึ บ้านเราอาจจะเสียงดังแล้วนะคะคือท่านพ่อกลับมาแล้ว
โอ้ไม่ท่านพ่อ
เราก็จะแอบปิดไมค์บางครั้งนะคะ เพื่อไม่เป็นการรบกวน
อันนี้คืออะไรสอง
ชั้นสองค่ะ
ไปชั้นสองหรือเปล่า
น่าจะใช่อุ๊ยไฟเปิดแล้วค่ะ
หรือกุญแจทำอะไรได้เนี่ย
ไขห้องไหนหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยบันไดรู้สึกจะขาดนะ ใช่ไหมหรือเราตาแฝด
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
สวิตช์ไฟค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อาจจะอะ หรือว่าไว้เนี่ย ข้างบนสวิตช์ไฟนี่แล้วนะ
อันนี้คือหอกลาง
ได้หรือเปล่า
มันใช้งานไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้ยลิฟต์อ๋อ ลิฟต์นี่นะ
เอ้ยเอ้ยต้องไปเปลี่ยนเป็นไฟข้างบนด้วยปะเนี่ย
ไปข้างบนใช่ค่ะเดินไปเดินมาโอ้โห
อุ้ย
กล้ามขึ้นดี
ไม่ เร็วเร็วเร็ว
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
ขึ้นไปอีหนู
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มันว่าอะไรอ่ะ
มันบอกว่าไฟเนี่ยมันขึ้นมาจากข้างบนแต่ลิฟต์อ่ะไม่สามารถขึ้นไปได้ มันต้องการอ๋อมันตอนนี้มันไม่มีพลังงานค่ะ
อ่าเราจะไปเอาพลังงานจากไหนเนี่ย นี่ นี่คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องใต้ดินค่ะ
ไม่มันส่งพลังงานจากไหนเนี่ย ไม่ นี่ก็ยังไม่มีพลังงานอีกเหรอ
เอ่อตอนนี้ลิฟต์มาอยู่ด้านล่างแล้วแต่เราขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมืดเกินไป <laughs> ต้องการไฟเพื่ออะไรเนี่ย
เอาชิบหายแล้วไง ต้องไปหาอีกกันเหรอเนี่ย มันจะมีเหรอ ตายห่าแล้ว ยังไงกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวตู้ตู้ตะเกียบมันล็อกอะคุณตู้ตะเกียบมันล็อกตู้ที่อันนี้ใช่แล้วคุณลองใช้กุญแจดู
เนี่ยเหรอ
ได้หรือเปล่า เอ้ย
เอ้ยเอ้ย ได้แล้ว
ตู้ใหม่คุณเปิดชั้นบนชั้นล่างพร้อมกันเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้นึกว่าเป็นกุญแจออกจากบ้าน
น่าจะใช่ <laughs> ตอนแรกก็นึกเหมือนกัน
โอเค มา อ้าว โอเค นี่ มานี่ อ่า น่าจะได้แล้วนะ ไปแล้วนะลูก หนีไปให้พ้น
ท่านั่งไหม
มัน มัน เหมือนขี่ยานอวกาศออกนอก โลก
วู้ ไอ้มันทางออกนี่
นี่อะไรอ่ะ
ประตูล็อกค่ะเป็นห้องน้ำ ที่คิดว่าเป็นห้องน้ำนะ
โอ๊ย เอา
หล่นลงไปแล้ว
เอาเฮ้ย
โอ้ย
no
ไปแล้วนี่นี่นี่ นี่
no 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 no
มา
แล้วหนีเข้าห้องอื่นจะเป็นไงเนี่ย
ลงมาจากที่นี่แล้วเข้า มันมองแล้ว
อาจจะเฮ้ย มันวาร์ปได้
ผีแน่
อย่าเลยอย่าลงไปอีกนะลูกนะ มีอะไรตามมาไหม ไม่ได้เปิดประตูอยู่ มันวาร์ปอยู่หน้าบ้าน ไงต่อ
ๆจบ
อาจจะ อ๋อเนี่ยคนขายกรรม
นี่ค่ะคุณหาย
เฮ้ยมันจบงี้ <laughs> สรุปคือนางเอกเรารอดนะคะ
มันมี
ส่วนนางเอกมันชื่ออะไรเนี่ย
ลินนางเอกไม่รู้ชื่อรู้แต่เพื่อนชื่อลิลลี่ค่ะ
แสดงว่านางเอกชื่อกิปปี้ ไม่ก็โซลัน
อ้าว
กิปปุรัน นางเอกชื่อกิปปุรันนะคะ ส่วนเพื่อนชื่อลิลลี่ เป็นยูรินั่นนะคะ มาเดินทางมาเพื่อกินไอศครีมฟรีของพ่อหนุ่มชื่อครูนะคะ ก็ หลังจากกินไปได้ก็โดนจับไป ส่วน น้องยูริก็โดนกินไปนะคะ โอเค เกมนี้ก็งงๆนะคะ แต่ก็โอเคใช้ได้อยู่ หรือเปล่าวะ
ใช้ได้อยู่คุณก็
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ไม่เหมือนกัน
แล้วพบกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย